ก็สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ แอดคงจะลืมลงให้ไปนะคะ มาดูปฏิทินคำชะโนดนะคะ จริงแล้วปฏิทินใบเดียวใช้ได้2งวดนะคะ ที่วงไปของเป็นงวดที่แล้วนะคะ ของวันที่1มิถุนายนนะคะ <coughs> เราก็จะมาตามต่อของวันที่16มิถุนาเลยนะคะ วันที่16มิถุนาออกตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์ ตรงนี้จะเป็นเด่น1กับ3นะคะ1กับ3เลขเด่นประจำวันคือ1วันอาทิตย์เลข1นะคะ1วันอาทิตย์2วันจันทร์3วันอังคาร4วันพุธ5วันพฤหัส6วันศุกร์7วันเสาร์ <coughs> มี คุณผู้ชมทักท้วงเข้ามานะคะไม่ลงของวันที่16ให้เลยสงสัยแอดจะลืมนะคะ งานยุ่งนะคะช่วงนี้ แล้วก็มาดูกันเลยนะคะ จากสถิติที่เขาเคยเข้านะคะ ส่วนมากเขาจะเข้าแต่มุมนี้นะคะจากที่แอดเคยบอกนะ ส่วนมากเขาจะเข้าแต่มุมนี้นะคะ มุมนี้ เขาจะเข้าแต่มุมนี้ส่วนมากนะคะขอย้ำนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะคุณผู้ชม ก็อย่างที่แอดบอกนะคะว่า เขาจะเอาตัวเดิมมาด้วยตลอดนะคะเอามาด้วยทุกงวดนะคะ งวดที่แล้วออก593กับ42นะคะ งวดนี้ก็จะมีนะคะ งวดนี้ก็จะมีเขาจะเอาตัวเดิมมาด้วยนะคะวันที่16มิย67นะคะ เขาจะมีตัวนี้มาด้วยนะคะ4ตัวนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วเราก็มาดูนะคะว่า4ตัวนี้เขาจะมีตัวไหนมาบ้างนะคะ มี ดู9ก่อนนะคะ9มี69กับ09นะคะ69กับ09 69 09นะคะ แล้วเราก็มาดูหลัก3นะคะมี3อะไรบ้างมี63กับ03นะคะ63 03นะคะ แล้วก็มาดู4นะคะ4ไม่มีนะคะ2ไม่มีนะคะคุณผู้ชมถ้าตามมุมนี้นะ ก็จะได้แค่4ชุดนี้นะคะ หรือนะคะ ไม่มั่นใจก็นี่แหละค่ะเอาหมดนี่เลยเนาะ เพราะว่าตรงนี้เขาเด่น6กับ0นะคะ6กับ0ส่วนมากจะมาแต่มุมนี้นะคะ เด่น6กับ0ถ้าเอาตัวเดิมมาด้วยก็จะมีตามนี้นะคะ คุณผู้ชม ก็ได้ตามนี้นะคะ เรามาวิเคราะห์กันนะคะชอบก็นำไปพิจารณานะคะถ้าไม่ชอบก็ ผ่านได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณที่ รับชมรับฟังนะคะขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ